สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ หลังจากดอก เขาออกมา เริ่ม เอิ้นว่าเหยียดตีนหนูแล้วครับนี่ เหยียดตีนหนูเขาสิบำรุงดอก จังไดครับนี่ล่ะเด็กเขาว่าเหยียดตีนหนู รุ่นนี้สามารถเพิ่มน้ำได้อีกครับพี่น้องจาก ให้น้ำยี่สิบนาทีเว้นวัน ที่เว้นวันนี่ว่าไม่ยังนะครับล่อกิ่ง ล่อกิ่งไหนบ่ทันมาครับพี่น้องก็เลยเว้นวันนี่ ถ้าถ้าขนาดนี้ ถ้าทุกกิ่งเป็นขนาดนี้แล้วก็สามารถให้น้ำได้ครับ สามสิบถึงสี่สิบนาทีเว้นวันครับเพื่อ สิได้ดึงยอดครับพี่น้องเพิ่มน้ำขึ้น บำรุงดอกครับบำรุงดอกกับตัวเดียวครับพี่น้องอยู่สวนนี่บ่ได้ใส่หลายตัวครับ บำรุงดอกจนดอกบาน จนอันนั้น จนพลิกลูกเลยครับพี่น้องใส่เป็นกอแก้วไทยครับ นี่แหละครับ ถ้ารุ่นนี้ก็สามารถฉีดได้ครับ ทุกห้าวัน ฉีดบำรุงเขาทองกิ่งเขาดอกเลยครับนี่เขาเบิ่งดอกดอกเหยียดตีนหนูครับพี่น้อง นี่แหละดอกเจียนหนูครับพี่น้องถ้า พี่น้องก็ถามว่า รุ่นไหนใช้น้ำเต็มที่รุ่นนี้แหละครับ ถ้าเขาพอใจใน ในต้นนั่น มาทุกงาทุกกิ่งแล้วเหยียดตีนหนูนี่ครับสามารถให้น้ำได้ครับ เต็มที่เลยครับพี่น้องเพื่อเขาสิได้ดึงยอด สูตรบ่โสบสารแต่ว่าจะดึงยอดพร้อมดอกนี่แหละครับพี่น้องนี่แหละ รุ่นนี้นะครับอัดน้ำเลยครับเพิ่นว่าเหยียดตีนหนูครับพี่น้อง นี่ นี่ครับเหยียดตีนหนูครับ รุ่นนี้ให้น้ำเลยเต็มที่ครับพี่น้อง นี่สีจะมือนี้จะฉีดบำรุงดอกไต่ทองกิ่งครับพี่น้อง ต้นนี้มา เต็มแล้วครับพี่น้อง เต็มทุกกิ่งนะครับมา นี่ครับ นี่ครับ มาทุกกิ่งแล้วครับเหยียดตีนหนูครับ บางบางกิ่งกับกำลังกำลัง มาคือกันครับเหยียดตีนหนูตะปูตะปาครับพี่น้อง ถือว่ามาเป็นที่พอใจแหละครับสำหรับต้นนี้ ต้นไหน ยังบ่ทันมาเด้ครับพี่น้อง จะปิดว่าวไว้เด้อครับพี่น้องปีนี้ ที่แรกว่าสิเฮ็ดรุ่นเดียวกันมันบ่บ่มาเด้ครับพี่น้องนี่คือต้นนี้กำลังมานี่ครับ กะกำลังช่วยกำลังให้น้ำไปสิบนาทีครับ สี่วันครับ งดสามวันวันที่สี่ให้ครับพี่น้อง ต้นนี้กันครับ ให้สิบนาที สปริงเกอร์สี่หัว สามวันวันที่สี่ให้ครับเนี่ยก็เริ่มมาแล้วครับ สูตร เกษตรทฤษฎีใหม่ด้วยครับพี่น้อง เริ่มมาแบบนี้ถ้ามาแบบนี้ทุกกิ่งพอใจแหละก็จะเพิ่มน้ำครับ ตอนนี้เพิ่มน้ำวันใดครับ ให้สิบนาทีสามวันวันที่สี่ให้ครับอยู่นี่ครับปีนี้ ไม่เหมือนปีที่แล้วครับปีนี้ทำยากหน่อย ทำเป็นต้นเป็นต้นไปครับ ต้นไหนบ่ทันมากกับบ่อนไหน้ำครับ ต้นนี้เริ่มมากอะ เมื่อวานให้ไปแล้วสิบนาทีสี่หัวนี่ครับ ไม่ได้วงแคบนะครับวงกว้าง อยู่นี้ให้ให้วงกว้างเน้น วงกว้างแต่ไม่ได้ให้เวลานาน กัน ซันเบิร์ดกันใบไหม้ครับ ก็ สี่วันให้ครั้งหนึ่งครับต้นต้นไหนที่จะดอกมาแล้ว ต้นไหนที่ยังดอกไม่มา อดไปก่อนไม่ต้องกินน้ำเนี่ยเจ็ดวันครั้งรุ่นนี้ นี่ดอกยังไม่มา ถามว่าใบร่วงไหมครับร่วง ถ้าตัวไหนมันร่วงผิดปกติ ต้องดูใบด้วยครับพี่น้อง หรือว่าเป็นราสนิมราน้ำค้างมันจะร่วงครับพี่น้อง ถ้าใบปกติมันก็จะร่วงใบในใบเหลือง ถ้าร่วงผิดปกติก็แสดงว่าเชื้อราครับ ร่วงผิดปกติก็คือเชื้อราครับ <coughs> ถ้าร่วงกากโศกน้ำมันก็จะร่วงใบในใบเหลือง ร่วง ถ้าใบถ้าใบไม่ร่วงนะไม่ออกดอกครับบอกตรงๆเลย ยังไงก็ไม่ออกครับอยู่นี่นะครับแต่สวนอื่นผมไม่รู้ แต่สวนนี้กักโศกแบบถ้าใบไม่ร่วงดอกไม่ออกไม่มาครับเนี่ย นี่เริ่มมาแล้วครับเนี่ย นี่ก็ให้น้ำไปสิบนาที สิบนาทีเว้นสามวันวันที่สี่ให้ครับ เนี่ย เพราะว่าให้รอเนี่ย จะว่ากิ่งด้านนู้นเป็นแล้วแต่ด้านนี้ยังไม่มายังไม่มี ก็ต้องรอครับเนี่ย ให้ไปก็หยุด พอวันที่สี่ก็มาให้อีกทีหนึ่ง ให้รอที่ ตัวไหนยังไม่มาครับ ทุเรียนปีนี้ดอก ปีที่แล้วจะเป็นข้างบนจากมาข้างล่าง ปีนี้เป็นข้างล่างไปหาข้างบนครับ อยู่ที่อากาศหรือว่าความชื้นก็ไม่รู้ครับแต่ที่ ที่เนี่ยเป็นข้างล่างไปหาข้างบนครับ เริ่มเริ่มออกทยอยออก นี่ต้นนี้ก็ อีกสองสามวันก็จะครบอาทิตย์ครับ ก็ยังไม่ให้น้ำครับดอกยังไม่มา เดี๋ยวจะอธิบายพี่น้องฟัง กักโศกกี่วัน อยู่นี่กักโศกสิบแปดวัน สิบแปดวันแล้วก็มาให้น้ำสิบห้านาที ไม่ได้ไม่ได้กระแทกที่สวนไม่ได้กระแทกนะครับ ไม่ได้ให้เป็นชั่วโมงนะ ถ้าให้เป็นชั่วโมงยอดไหล นี่ไม่ได้ให้เป็นชั่วโมงแค่แค่สิบห้าวัน ก็สี่วันก็มาให้สิบห้าวัน สี่วันก็มาให้สิบห้าวันคราวนี้ก็หยุดเป็นอาทิตย์เลยครับไม่ได้ให้กิม นะ มันสูตรหลายสูตรนะครับพี่น้อง สำหรับทุเรียนไม่ได้โสบสารนี่มันจะต่างกับที่เขาโสบสาร เขาทำสารครับ เขาทำสารเนี่ยยังไงเขาก็คุมยอดอยู่ เพราะว่าสารจะไปทำงานยอดยอดจะไม่ไหล ถ้าไม่โสบสารเนี่ย ถ้าอัดน้ำไปยอดจะมาครับนี่ นี่นี่ไม่ได้โสบสารนี่ดอกก็มา มาจากข้างล่างก็เริ่มมาต้นนี้ก็เหยียบเต็มกิ่งแล้วครับ ทุกกิ่งแล้วก็เริ่มแล้วก็ยังให้น้ำสิบสิบนะห้านาทีอยู่รุ่นนี้ ยังไม่ให้เต็มที่ รอให้ครบกิ่งก่อน ค่อยอัดน้ำครับอัดค่อยเพิ่มน้ำ นี่ครับวันนี้ก็จะฉีดบำรุงใต้ท้องกิ่งครับ เนี่ยพี่น้องมันจะมีดอกฟอฟอเฟอๆก็มีนะครับมันจะไม่ ไอ้นี่มันก็เยอะแล้วครับ นี่นี่นี่เนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยไม่ต้องรวมกับปลายกิ่งนะครับอย่างเงี้ย พอใหญ่ขึ้นมาก็รูดทิ้งครับเนี่ย เอาไว้ไม่เกินสองสามจุกเนี่ย ถือว่าเยอะแล้วครับกิ่งเนี้ย พอแล้วเนี่ยเนี่ยกิ่งนี้ก็ เห็นมาอย่างนี้ก็พอแล้วเนี่ยครับสองสาม จุกก็พอแล้วครับ กิ่งนี้ครับอย่างมากก็ เผลอลูกหนึ่งข้างล่างนี่นี่อย่างนี้ก็ลูกหนึ่งข้างล่าง พอกิ่งที่สองที่สามก็จะเพิ่มไปตามลำดับ กิ่งแรกข้างล่างไม่เกินสองเต็มที่ครับ นี่แหละดอกก็ประมาณนี้ครับกำลังเหยียดตีนหนู ถ้ามาครบกิ่งก็เพิ่มน้ำได้เต็มที่ครับเนี่ย ถ้า พี่น้องก็ถามว่าจะมาตอบคอมเมนต์ว่ารุ่นไหนให้น้ำได้เต็มที่ก็รุ่นนี้ครับเนี่ย รุ่นนี้เลยแต่ เราต้องพอใจในทุกกิ่งเลยนะครับว่ามันมาหมดไหมทุกกิ่งไหม ถ้ามันมาไม่หมดก็ยังรอก่อนให้น้ำ สามวันสองวันให้แล้วแต่ ความชุ่มชื้นของดินแต่รุ่นนี้ถ้ามาเต็มต้นนะอัดเต็มที่เลยครับ เพื่อจะได้ดึงยอดทำ ยอดพร้อมดอก ครับ ทางดินก็ใส่จะ ทางดินก็จะมาใส่ปุ๋ยเป็น อินทรีย์เคมี ห้าห้าห้า ตองห้าแล้วก็จะมาบวกกับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ครับใส่ดึงยอด อินทรีย์ผสมกับเคมีนะครับอินทรีย์เคมีตองห้าแล้วก็จะมาใส่เป็นสิบห้าห้าศูนย์ศูนย์ ดึงยอดครับทำใบครับเพราะว่าเรากักโศกมาใบเราก็ทรุดโทรมนะ ทุเรียนกักโศกนี้ แต่ละสวนก็ต้องใบก็ต้องเสียมั่งครับ นี่ครับกอแก้ว สูตรบำรุงดอก เปิดตาดอกก็อยู่นี่ ฉีดใต้ท้องกิ่งก็อยู่นี่ ฉีดยันดอกตูมเลยครับ ยันดอกจะบานเลยครับ ฉีดไปเรื่อยๆครับ ทุกห้าวัน สี่วันห้าวันครับ ฉีด ตัวนี้เปิดตาดอกก็อยู่นี่แหละครับ ฉีดบำรุงก็อยู่นี่นะครับ มีเป็นตัวแทนขายครับ ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ พี่น้องสนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ เบอร์โทรศัพท์ สั่งได้กอแก้วครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ มีโปรโมชั่นปีนี้ สนใจโทรสอบถามได้ครับ อ่า ตัวนี้จะบำรุงไปเรื่อยๆครับ บำรุงจนได้ผลผลิตนั่นแหละ ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเปิดตาดอกครับ นี่เปิดตาดอกก็ใช้คู่กันครับ สยามช้างไทยโอเพ่นเปิดตาดอก ก็ถ้าตัวไหนเราจะเปิดตาดอก ถ้าเราไม่เห็นฟอร์มตาดอกก็ไม่ต้องเปิดนะครับ เราต้องเห็นฟอร์มตาดอกก่อน ตะปูตะปาก่อนแล้วค่อยมาเปิด ถ้าเราไปเปิด เรากักน้ำไม่ได้ เปิดก็ไม่ออกนะครับ เราต้องให้ฟอร์มตาดอกมาก่อน หลายๆกิ่งบางทีก็ ออกมาเยอะๆค่อยมาเปิดบำรุงครับ นี่แหละครับ ฉีดจนได้ ผลผลิตครับ ถ้าเราไม่เห็นฟอร์มตาดอกเราไม่ต้องเปิดนะครับ ฟอร์มตาดอกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆบาง นี่ครับนี่เขาเรียก ตะปูตะปาครับ รุ่นนี้เหยียดตีนหนูครับนี่ รุ่นนี้เหยียดตีนหนูครับนี่ ยัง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 เปิดตาดอกเราต้องเปิดขนาดนี้นะครับนี่เห็นแบบนี้ ใต้ท้องกิ่งได้หลายกิ่งแล้วค่อยเปิดครับบำรุงตัวนี้ไม่ใช่เปิดอย่างเดียวนะครับ เป็นอาหารใบบำรุงพวกดอกพวกอะไรให้สมบูรณ์ด้วยครับ นี่แหละ วันนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับการบำรุงดอกแล้วก็ให้น้ำ พี่น้องว่ารุ่นไหนให้น้ำได้เต็มที่ รุ่นนี้ครับ นี่เหยียดตีนหนูเนี่ยอัดเลย แต่เราต้องพอใจในต้นนั้นแล้วนะครับ ถึงจะเพิ่มน้ำได้ เราต้องพอใจในต้นนั้นว่าเราพอใจว่ามาทุกกิ่งยัง ถ้าเราพอใจว่ามาทุกกิ่งเราก็ให้น้ำนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วครับในกิ่งเนี่ยไม่ใช่น้อยนะครับ ไม่ได้โสบสารเนี่ยกักโศก ประมาณสิบแปดวันยี่สิบวันแล้วก็มาให้น้ำ ไม่ได้กระแทก สูตรนี้ ให้แค่สิบห้านาทีแล้วก็หยุดต่อ สิบห้านาทีหยุดต่อสี่วันสามวันแล้วแต่ ความชุ่มชื้นแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันครับ ต้องดูทุเรียนเราเป็นหลัก อืม ไม่ได้อัดไม่ได้กระแทก ให้เป็นปกติหลังจากกักมา สิบแปดวันก็มาให้สิบห้านาทีรอบแรกอาทิตย์ที่สอง สี่วันก็มาให้อีกสิบห้านาทีคราวนี้ก็หยุดเป็นอาทิตย์ ก็มาเริ่มให้เป็นบางต้นไปครับ ปีนี้จะทำเป็นบางต้นเป็นต้นไปครับปิดวาล์วเอา ไม่มามาไม่พร้อมกันครับ ปีนี้ ต้นไหนยังต้นไหนเริ่มมาก็ให้น้ำไปนี่ครับสิบนาที ต้นยังไม่มาก็ปิดวาล์วไว้ครับ ปีนี้ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาอัปเดตกับกับการให้น้ำช่วงไหนให้เต็มที่แล้วก็บำรุงดอก ตัวไหนบำรุงดอก ไม่ได้ใช้ยุ่งยากหลายตัวครับ ตัวเดียวบำรุงไปจนได้ผลผลิตครับ ถ้าพี่น้องติดตามตั้งแต่ปีที่แล้วก็ตัวนี้แหละครับบำรุงไปเรื่อยๆ ใต้ท้องกิ่งครับฉีดไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ